สวัสดีครับท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีพิจิก สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ของท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีพิจิกนั้นในเดือนนี้ก็ เรียกว่าดาวประจำตัวท่านเนี่ย ไปเล็งลัคนาท่านเลยคืออยู่ใน ภพตรงกันข้ามนะครับภพปัตตนิ ได้ทั้งตำแหน่งราชาโชคแล้วก็เป็นประภายในตัวเองเลยแต่ก็โชคดีนะครับสำหรับชาว ลัคนาราศีพิจิกนะครับ ที่เป็นกีตะเกณฑ์เนี่ยดาวอังคารเนี่ยดันได้อุดมเกณฑ์ดังนั้นเนี่ยก็จึงทำให้ในท่านทำงานเนี่ยมีความกระฉับกระเฉงนะมีความแข็งแรงมีความร้อนแรงมีความกล้าตัดสินใจนะครับแต่มันน่าจะเป็นเรื่องของอะไรที่มัน จรเข้ามาแบบ เยอะๆแยะๆนะครับเพราะว่าดาว อังคารเล็งแล้วนะครับดาวมฤตยูและดาวพระราหูก็ทำมุมปลายหอกพุ่งมายังท่านนะครับประกอบกับมีดาวพระเกตตั้งรับเรียกว่าอิทธิพลของดาวพระราหูค่อนข้างจะแรงนะครับดาวอังคารก็เข้ามาเล็งนะครับเดือนนี้ท่านก็คงจะต้องต่อสู้อะไรเยอะนะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือน ของเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ ดาวอาทิตย์ท่านเดินทำมุมค่อนข้างจะดีอยู่ดังนั้นเนี่ยงานที่ท่านทำเนี่ยมันจะประสบผลสำเร็จ ได้ทั้งได้เป็นลักษณะของเกียรติยศชื่อเสียงมากกว่านะครับแต่ครึ่งเดือนหลังท่านเจองานหินแน่ๆนะครับดังนั้นก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจทำการบ้านเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมตัวคือเตรียมพละกำลังและความสามารถเตรียมใจคือต้องทำใจเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้างนะ นะครับว่างานมันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลบางคนพองานไม่ได้อย่างใจรู้สึกเสียใจเสียอกเสียใจนะครับแต่ท่านก็ยังมีผู้ใหญ่นะครับ backup ท่านช่วยเหลือท่านอยู่ อยู่ด้วยนะครับเพราะดาวพระพฤหัสเนี่ยก็ยังอยู่ในภพกดุมภะนะครับก็เรียกว่าได้รับการ เอื้อเฟื้อช่วยเหลือดูแลอยู่ถึงแม้ว่า ดาวพระพฤหัสยังอยู่ในพิษนาคก็ตามทีนะครับก็เรียกว่ายังไม่ส่งผลเต็มที่หรอกครับ เดี๋ยวพอดาวพฤหัสช่วงนี้ก็ยังจะเดิน เอ่อเสิร์ชไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวพอสัก เอ่อ หลังสงกรานต์ก็จะเดิน พักลงมานะครับก็เรียกว่า ยังยังให้ผลไม่เต็มที่แต่ก็ท่านก็ไม่ได้โดดเดี่ยวซะทีเดียวนะครับไม่ได้สู้ด้วย ด้วยแบบความโดดเดี่ยวหรือความหวาดระแวงนะครับแต่ว่าท่านก็มีพลังเยอะนะครับท่านก็จะเจอคู่สัญญาที่แปลกๆพอสมควร ประกอบกับเดือนนี้นะครับ ตัวท่านเนี่ย ค่อนข้างจะเอาแต่ใจเป็นพิเศษนะครับ มีโลกส่วนตัวลึกลับซับซ้อนพอสมควรนะครับอันนี้ก็ต้องเบาๆหน่อยคนข้างๆเขาจะตามหาตามยากนะครับ และนอกจากบางท่านที่ทำงาน อยู่ในระดับสูงเนี่ยท่านก็จะมีโอกาสที่จะ ทำงานได้ใกล้ชิด หรือได้รับการชี้แนะหรือได้รับการช่วยเหลือหรือได้โปรเจกต์ระดับบิ๊กๆนะครับระดับ ผู้บริหารสูงๆเลยนะครับหรือบุคคลชั้นสูงบุคคลอันทรงเกียรตินะครับเข้ามา สัมพันธ์นะสัมพันธ์ในงานของท่านนะครับหรือถ้าบางคนบอกเอ้ยฉันอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ไปทำอะไรบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการไปศึกษาพวกเอ่อ เรื่องจิตวิญญาณเรื่องอะไรไปตามเรื่องตำรานะครับบางคนก็ไป ชอบเครื่องรางของขลังของที่มันลึกลับซับซ้อนนะครับเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับทีนี้มาดูการเงินนะครับการเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านยังดีอยู่เลยนะครับ พอหลังจากดาวพฤหัสเนี่ย เริ่มพักเนี่ยท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังความผันผวนการเงินแต่ว่าเดือนนี้ท่านในปีนี้ท่านไม่แย่แล้วนะครับการเงินท่านค่อนข้างจะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่มีสิ่งที่มาเกี่ยวพันคือบางทีญาติพี่น้องนะฮะอาจจะญาติพี่น้องของท่านนั่นแหละนะครับท่านจะต้องช่วยเหลือดูแลอบอุ้มญาติพี่ๆน้องๆกันไปนะครับก็ เป็นเรื่องของการดูแลกันไปก็แล้วกันเป็นเรื่องของความมีน้ำใจในครอบครัวนะครับ สำหรับเรื่องความรักนะครับ เรื่องความรักในดาวดาวเอ่อเกณฑ์ความรักเนี่ยก็ทำมุมดีอยู่นะครับทำมุมดีอยู่ทีเดียวและตัว และหลังจาก เอ่อ หลังสงกรานต์ไปแล้วความรักท่านจะ หวานชื่นขึ้นนะครับสดชื่นกระปี้กระเป๋ามีชีวิตชีวาทีเดียวแล้วตัวท่านเนี่ยก็ใส่ใจคู่ของท่านเป็นพิเศษถึงแม้เนี่ย ตัวท่านจะผีเข้าผีออกพอสมควรนะนะครับแต่ก็ยังมีอารมณ์โรแมนติกนะครับใส่ใจดูแลเอื้อเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันดีนะครับเออก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับแต่บางทีเนี่ยท่านก็ต้องพยายามดูด้วยเหมือนกันเพราะว่าไอ้การที่เราเนี่ยบางทีอารมณ์เราเปลี่ยน บ่อยๆเนี่ยบางทีคู่ท่านก็จะงงๆพอสมควรนะครับแต่ในเดือนนี้ก็ท่านก็จะมีการกระตุ้นนะฮะกระตุ้นให้มันความรักมันเกิดความสุขได้นะครับ ทีนี้สำหรับคนที่โสดๆเนี่ยที่ยังไม่มีคู่หรืออะไรเนี่ยมันอาจจะมีความรักที่ในเชิงไม่ค่อยเปิดเผยได้นะครับแต่มันก็เป็นความสุขสนุกสนาน มากกว่า ไม่ค่อยได้มีความผูกพันกับทางด้านจิตใจอันลึกซึ้งนะครับ นะครับ เดือนนี้เฉพาะเดือนนี้นะครับเดือนนี้ อิทธิพลทางด้านความรักของของท่านเนี่ยมันดูสดใสและร้อนแรง บางคนเนี่ย ไม่ได้มีความผูกพันทางจิตใจมากแต่มีความผูกพันทางด้านกายกายกรรมมากกว่าและมากกว่ามโนกรรมแล้วนะครับนะครับต้องระมัดระวังนะครับก็ หวังว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเดือนนี้ท่านต้องต้องบากบั่นต่อสู้กับงานนะครับแต่อย่าท้อแท้นะครับ มันถึงแม้มีอุปสรรคบ้างถือว่าเราได้แสดงฝีมือกันแล้วกันนะครับเราได้แสดงฝีมือความสามารถในการทำงานในการควบคุมงานในการบริหารงาน อะไรไปนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวความสำเร็จเนี่ยมันจะตามมาเองนะครับเดือนนี้ก็ หนักนิดนึงเหนื่อยนิดนึงนะครับก็ ท่านพยายามทำใจและอารมณ์ให้มันนิ่งๆหน่อยนะฮะอย่าให้มันผันผวนมากไปกับสิ่งที่มันรุมเร้ามันก็จะไม่เครียดเองนะครับเอาละครับเดือนนี้ก็เป็นเทศกาลสงกรานต์ขอให้ท่าน ที่มีวันหยุดยาวๆได้พักได้รีแลกซ์กันมากและเตรียม พละกำลังกลับมาต่อสู้งานใหม่หลังสงกรานต์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ